วันนี้เรามาดูธี่หยดนะคะ พี่บิว
มันเหมือนเดิมไง
ธี่หยดธี่หยด
แล้วพี่กี้ไม่กลัวเหรอพี่กี้กลัวผีไม่ให้เหรอ
ไม่กลัว
อ้าวไหนบอกกลัวผีไงฮะดูได้ไหมเนี่ย
มันเป็นหนังรัก
อย่าเห็นว่าตกใจนะให้รู้
หลีผูไม่เรียกหลี
มันเป็นหนังรักที่ใหม่บอก
เฮ้ย แม่ชีทำไมพูดแบบนี้
พี่บอกว่ากลัวผีไม่จับหัว
อุ้ยแรงมาก
ทำไมอะไรยังไงหรอ
กับคนท้องนะเกือบทำคนท้องตกรถที่เราวันเนี้ย
ทุกวันนี้
ไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อน เดี๋ยวงานเนี้ยกูแสดงเอง
พอดีวันนี้กูมาหาพวกบุรณพล
เด่นท้องสีท้องเหมือนคนมา ทำให้เหมือนสิ
หรือว่าจะกินบาร์บีคิว
อีใหม่ท้องสิ แม่ท้องสิอยู่ท้องสิ ไม่
อุ้ยพี่บิวเหมือนพี่บิวผมสั้น
เขียวฟันเอามือเข้าไปถอดฟันเอามือเข้าไปถอนฟัน
นี่ไง น่ารักพี่นิวแต่
เอาให้อีใหม่กินเลยอีดอก
กินตายไปเลยไป
เป็นไงบ้างคะธี่หยดให้กี่คะแนนคะ
นั่งดูศูนย์
โอ๊ยทำไมศูนย์
หนูกลัว
เอาให้กี่คะแนนคะพี่พิวธี่หยด
ก็โอเคนะสนุกเอาไปแปด
โอ้ยให้
ทำไมให้แปด
ให้แปดเหมือนกันเลยเป็นสิบให้แปด
ก็ไม่ได้แบบว่าน่ากลัวเป็นหนังผีที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรมาก
แต่ตกใจและเหนื่อย
ก็ไม่ได้ตกใจด้วย เพราะว่าภาวนาพุทโธตลอดการดู
น้องเด่นให้กี่คะแนนคะธี่หยด ทำไมอ่ะ
หนูกลัวทั้งเรื่อง
พี่กี้
น้องเด่นกระโดดทำไมอ่ะ
นั่งอยู่เขาผีไหม
แต่แต่มันเป็นหนังผีที่มีพล็อตเรื่องแบบ
เออ
เออ
พล็อตเรื่องมันสนุก
พล็อตเรื่องมันดีสนุก
ไม่ใช่แค่แบบว่าหนังผี
บรรยากงบรรยากาศคือดี
ณเดชน์แบบแสดงดีนะเรื่องนี้ พี่เลยแสดงแบบ
แล้วพี่กี้เป็นไงบ้าง
กี้ให้แปดให้เก้าเพราะกลัว แล้วตัวสั่นจริง
กี้อยู่ในทั้งเรื่องอย่าอย่าอย่าไม่ไม่สิเรียกเป็นไรกี้
ไม่
จะมาอย่ามาแกล้งนี่นะกูไม่ได้แกล้ง
พี่กี้ยังไม่เท่าไหร่นะ
อีบิวแอะอย่างเงี้ยอีบิว แอะอย่างเงี้ยกลัวกลัว กูกลัวอีบิวอะ
คือ ระหว่างทางพี่บิวอ่ะ คนหนึ่งก็จะแบบ
แต่ไม่เห็นพี่บิวนั่งนิ่งสุดจริง
พี่บิวส่วนฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งก็กลัวฝั่งหนึ่งก็เกลียด
โอ๊ยใจสั่นเลยอ่ะ
กี่คะแนนนะสรุป
ว่าฉันมาดูอะไร แปดครึ่งอ่ะ
อ่ะแปดครึ่ง
ดีอยู่ดีอยู่ ไม่ได้แบบว่า
ใครเล่นดีสุดชอบแค่ใครเล่นสุด
ณเดชน์
เพราะว่าถอดเสื้อ
น้องน้อง
เพราะว่าถอดเสื้อ
น้องก็
แล้วตอนที่เขาบอกว่าห้ามทักห้ามทักพี่อยู่วะพูดมากอยู่นั่นแหละก็จับอม
ไอยอดเหรอ
งานดีทุกคนเลยสามคนได้ทุกคนเลย